ระยะยืนความไกลระหว่างลูกกับลำตัว มีนักกอล์ฟหลายท่านยังเข้าใจว่าการยืนนะครับสำหรับเหล็กที่ยาวกับเหล็กที่สั้น ต้องยืนห่างลูกไกลไม่เท่ากัน นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเวลายืนไปแล้วเนี่ยจะต้องยืนให้ไกลขนาดนี้นะครับ หรือใกล้จนเกินไปนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าเหล็กที่ยาวขึ้นนะครับ นักกอล์ฟหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าต้องยืนให้ไกลเกินนะครับ เหล็กที่สั้นยืนใกล้เกินนะครับ แต่จริงๆการยืนควรจะเป็นการยืนในลักษณะเดียวนะครับ วิธีการดูง่ายๆคือเมื่อเรา ยืนจดไปที่ลูกแล้วนะครับ ลองขยับดูนะครับ ตำแหน่งของไหล่ นะครับ ก็ควรจะอยู่เหนือปลายเท้า นะครับ ตำแหน่งของแขนที่เราห้อยลงไปเพื่อจะจับกริปก็ควรจะอยู่